เคารพประธานในพิธี ตรงหน้าระวัง วันทยา วุฒิ
เอาหัว
กอง ตรง ลำดับต่อไป เรียนเชิญประธานในพิธี จุดธูปเทียน และถวายราชย์
ปล่อยเลย บักตะวัน ปล่อย ปล่อยไง อันนี้คือหยังอะ คือหยัง เขาบอก
สวดมนต์ไหว้พระโดยพร้อมเพรียงกัน อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธัง ภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ กองลูกเสือ เตรียมถวายราชสดุดีกอง นั่ง ข้าลูกเสือ เชื้อไทยใจเคารพ ขอน้อมนบ บาทพระบง พระทรงศรี พระบาทมงกุฎเกล้า จอมเมาลี ทรงปาณีกอบเสื้อลูกเสือมา ทรงอุตสาห์อบรมบ่มนิสัย ให้มีใจ รักชาติศาสนา ทรงอุตสาห์ สรรพกิจวิทยาเป็นอาภาผ่องพุทธวุฒิไกร ดังดวงจันทราทิตย์ประสิทธิ์แสงกระจ่างแจ้งแจ้งภพศพสมัย พระคุณนี้จะสถิตสนิทใน ดวงหทัยถวยราชไม่คลาดเอ่ย กอง ลุก ลำดับต่อไปนะครับเรียนเชิญประธานในพิธี รับฟังกล่าวคำรายงาน กองต้ม วัทยา ฮัด กองต้ม ตามระเบียบพัก
กราบเรียนท่านประธานที่เคารพอย่างสูง ข้าพเจ้า นางสาวพนิดาผาตะเนศ หัวหน้ากิจกรรมลูกเสือ โรงเรียนเวทีราชบำรุง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหนองคายเขต 2 ขอขอบพระคุณท่านประธานเป็นอย่างยิ่ง ที่ท่านได้ให้เกียรติมาเป็นประธาน ในพิธีทบทวนปฏิญาณและสวนสนาม เนื่องในวันคล้ายวันสถาปนาคณะลูกเสือแห่งชาติ ประจำปี 2567 ในวันนี้ โรงเรียนเวทีราชบำรุงได้จัดพิธีทบทวนปฏิญาณและสวนสนาม เนื่องในวันคล้ายวันสถาปนาคณะลูกเสือแห่งชาติเป็นประจำทุกปี เพื่อเป็นการน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ ในองค์พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว องค์พระผู้พระราชทานกำเนิดลูกเสือไทย และเป็นการแสดงความจงรักภักดีต่อพระองค์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ประมุขของคณะลูกเสือแห่งชาติ ซึ่งในรอบปีนี้ปีที่ผ่านมากิจกรรมลูกเสือของโรงเรียนเวทีราชบำรุงได้มีความเจริญก้าวหน้าตามลำดับ เพื่อเป็นการยืนยันว่าพี่น้องลูกเสือ อันหนึ่งการจัดงานวันคล้ายวันสถาปนาคณะลูกเสือแห่งชาติในครั้งนี้สำเร็จได้ก็เพราะได้รับความร่วมมือจากพี่น้องลูกเสือ ผู้บังคับบัญชาลูกเสือทุกท่าน จึงขอขอบพระคุณมาณที่นี้ด้วย บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วข้าพเจ้าขอกราบเรียนเชิญท่านประธาน ได้กล่าวให้โอวาทแก่พี่น้องลูกเสือ เนื่องในวันคล้ายวันสถาปนาลูกเสือแห่งชาติ ขอบคุณค่ะ
พี่น้องลูกเสือ ทุกท่าน ผู้กำกับลูกเสือทุกท่าน วันนี้ ถือเป็นความภาคภูมิใจ และเป็นความ แสดงออกถึงความจงรักภักดี ของลูกเสือเนตรนารีและก็ผู้กำกับลูกเสือ โรงเรียนเวทีราชบำรุง ในวันนี้ ครั้งเมื่อในอดีต มีความสำคัญ คือ เป็นวันที่พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 6 ในราชวงศ์จักรี ได้ก่อตั้ง คณะลูกเสือแห่งชาติ ซึ่งตรงกับวันนี้ก็คือวันที่ 1 กรกฎาคม ของทุกปี ความสำคัญของวันนี้ มีที่ไปที่มา และ องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 ได้ตั้งปณิธาน หลังจากที่ ก่อตั้ง คณะลูกเสือแห่งชาติแล้ว ปณิธานนั้น พระองค์ต้องการฝึกเยาวชน ฝึกผู้ใหญ่ ฝึกข้าราชการที่ไม่ใช่ ข้าราชการที่ทำหน้าที่เป็นตำรวจทหาร ให้มีระเบียบวินัย และยึดมั่น ใน หลักอยู่3ข้อ ข้อที่ 1 หลักของความจงรักภักดี ต่อพระมหากษัตริย์ ข้อที่ 2 หลักของความรักชาติ ศาสนา ข้อที่ 3 หลักของความสามัคคีในหมู่คณะ 3 หลักนี้ ท่านได้พระราชทานไว้ ให้กับลูกเสือ ก่อนที่จะมาเป็นลูกเสือในโรงเรียนต่างๆ 2 เดือน ท่านได้ก่อตั้งกองลูกเสือป่า นะครับ กองลูกเสือป่ามีหน้าที่ช่วย ตำรวจทหารในการ รักษาประเทศ พอมาถึง วันที่ 1 กรกฎาคม ท่านก็ได้เล็งเห็นว่า ในกองลูกเสือป่า มีเฉพาะผู้ใหญ่ ที่เป็นสมาชิก และท่านได้มองเห็นว่าในภายภาคหน้า ผู้ที่จะมาทำหน้าที่ เป็นพลเมืองดีของบ้านเมือง แท ก็คือเยาวชนเด็ก
ไปดำบ่เปีย
ทั้งที่อยู่นอกโรงเรียนและอยู่ในโรงเรียน นะครับ ท่านก็เลย โปรดเกล้าให้มี ลูกเสือในโรงเรียน ลูกเสือ โรงเรียนแรกก็คือโรงเรียนมหาดเล็ก ซึ่งปัจจุบันก็คือโรงเรียนวชิรวุฒิ นะครับ เป็นลูกเสือที่อยู่ในโรงเรียน แรก นะครับ จากนั้น ก็ค่อยๆกระจายไปตามโรงเรียนทั่วประเทศ พี่น้องลูกเสือ เรามีหลักยึด มีแนวทางในการดำเนินกิจการลูกเสือ นั่นคือคติพจน์ ของลูกเสือ ลูกเสือสำรองมีคติพจน์ว่าทำดีที่สุด ลูกเสือสามัญ มีคติพจน์ว่าจงเตรียมพร้อม และลูกเสือสามัญรุ่นใหญ่ มีคติพจน์ว่า มองไกล นะครับ นอกจากมีคติพจน์ เป็นหลักยึด ในการปฏิบัติตนแล้ว ก็จะมีกฎของลูกเสือ ที่จะให้พวกเราได้ระลึกและก็ปฏิบัติ ให้จงได้ นะครับ ในวันนี้ผอ.ขอชื่นชม ทั้งลูกเสือเนตรนารี ลูกเสือสามัญ ลูกเสือสำรองและลูกเสือสามัญรุ่นใหญ่ ที่ได้มารวมตัวกัน แสดงออกถึงความจงรักภักดี และให้สัตย์ปฏิญาณ ในการประพฤติปฏิบัติตน ตามกฎของลูกเสือตามคำปฏิญาณของลูกเสือ ผู้กำกับลูกเสือ ที่ได้นำลูกเสือมาทำพิธี ในวันนี้ ขอชื่นชมทุกท่าน พิธีในวันนี้ จะเกิดขึ้นไม่ได้ ถ้าไม่มีทั้งลูกเสือแล้วก็ผู้กำกับลูกเสือ และ แนวทางปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 6 ขอฝากลูกเสือและก็ผู้บังคับ ผู้กำกับลูกเสือได้นำ คำปฏิญาณและก็กฎของลูกเสือ ไปใช้ ในชีวิตประจำวัน ทั้งในด้านการเรียน การดำรงชีพ และก็การมีงานทำ สุดท้าย ขอให้กิจการลูกเสือ ประเทศไทยกิจการลูกเสือ ของโรงเรียนเวทีราษฎร์บำรุง ได้เจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป วันนี้ขอพบปะแล้วก็ให้โอวาท กับลูกเสือไว้เพียงแค่นี้ สวัสดีครับ
น้ำอะ
ลำดับต่อไปนะครับ
ตะวันมาคุยข้าคือฮะ
น้ำ
ไปแล้ว
ถอดตรงไหนถอดตรงไหน
ที่มูลมั้ง
โอ้ เอาปิดก่อนปิดก่อน โอ้ถอดไม่เป็นนะ จะถอดข้างล่างเลย หรือว่าถอดสองส่วนเลย
ล้าง
ป้ายโรงเรียนเรา
เห็นไหม ไม่อะ
ไม่พอเป็น เสียงทาง
เอ้านี่ทำไมเอาไปเก็บ ยาวไปโอ้โหนี่ละ
เอาท่านนี้ท่านเขาออกมามือสองวันดี
ฮะ
ท่านที่ออกมามือสองอยู่
กูมีคนละพัน โอ้คนละตัวอันนั้นเป็นตัวสีฟ้า
เคารพประธานในพิธีตรงหน้าระวัง วัทยา วุฒิ กอง เรียบ อาวุธ แสดงรหัส ลูกเสือสำรองกล่าวคำปฏิญาณตน ข้อหนึ่ง ข้าจะจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ข้อสอง ข้าจะยึดมั่นในกฎของลูกเสือสำรอง และจะบำเพ็ญประโยชน์ต่อผู้อื่นทุกวัน ลูกเสือสามัญรุ่นใหญ่กล่าวคำปฏิญาณ ข้อหนึ่ง ข้าจะจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ข้อสอง ข้าจะช่วยเหลือผู้อื่นทุกเมื่อ ข้อสาม ข้าจะปฏิบัติตามกฎของลูกเสือ ลำดับต่อไปนะครับ เชิญประธานในพิธีตรวจพลสวนสนาม
เอาไปไว้ ตัวพี่เอาไปไว้ เอ๊ะ เดี๋ยว มันยาว
อันนี้เสือกเมื่อ
กอง ตรง เตรียมตัวสวนสนาม กอง ตรง แบกอาวุธ กอง ตรง เคารพประธานในพิธีตรงหน้าระวัง วันทยา วุฒิ เรียบ อาวุธ ตามระเบียบพัก ลำดับต่อไปนะครับเชิญประธานตามอัธยาศัยนะครับ ขอบคุณครับ
เดี๋ยวครูบอลกับพี่บอกครูบอล ไม่ครูบอลกับพี่
พี่หนึ่งเอามัธยมชายอยู่ก่อน
มัธยมอยู่ครบคุณครู เทพฤทธิ์ก่อนนะครับ
เฉพาะผู้ชายเฉพาะผู้ชาย
ส่วนประถมป .4 ป .5 ป .6 ทำความสะอาดเวรที่ห้องนะครับ ถ้าไม่จำเป็นไม่ต้องตากฝนตอนนี้ฝนตกอยู่นะครับเราก็ ปรับเปลี่ยนตาม สภาพอากาศนะครับ